สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาพยากรณ์อากาศนะวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2567 นะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับ อากาศก็จะมีความเย็นแล้วก็หนาวมากเลยใช่ไหมครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยสวมใส่เสื้อกันหนาวดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอ Happy New Year ล่วงหน้านะครับ ขอให้คิดสิ่งใดสมปรารถนา แล้วก็เป็นปีแห่งความสุขครับ เราไปพบกับการพยากรณ์อากาศเลยครับ
ในภาคเหนือนะครับ อากาศจะเย็นถึงหนาวในตอนเช้า โดยเฉพาะบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวจัดครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 13-17 องศาเซลเซียสครับ สูงสุดจะอยู่ที่ 29-33 องศาครับสภาพอากาศบนยอดดอย อุณหภูมิต่ำสุดก็จะ 6-8 องศาเซลเซียส แล้วก็มีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อากาศทั่วไปจะเป็นอากาศที่เย็นถึงหนาวและอากาศแห้งครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 11-18 องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 29-31 องศาเซลเซียสครับ ยอดภูนะครับ อากาศจะหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10-13 องศาเซลเซียสครับ ภาคกลาง อากาศจะเย็นในตอนเช้า มีหมอกบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 17-19 องศาเซลเซียส สูงสุดจะอยู่ที่ 31-32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศจะเย็นในตอนเช้า มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 19-22 องศาเซลเซียส สูงสุดจะอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นในทะเลสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนพายุอยู่ที่ร้อยละ 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑล อากาศจะเย็นในตอนเช้า มีหมอกบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 21-22 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ได้จบลงแล้วนะครับกับการพยากรณ์อากาศในช่วง 30 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2517 ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลใส่ใจเรื่องสุขภาพ แล้วก็หันมาสวมใส่เสื้อกันหนาวเยอะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวมาก แล้วก็อยากจะอวยพรนะครับถึงปีใหม่อยากให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นปีที่ดีครับ Happy New Year นะครับ